คุณเอ้ย
จะทำยังไงดีล่ะป้าก็ต้องพูดปัดๆไปก่อนนั่นแหละแต่ยังไงอ่ะ
โอ้โหแย่งกันเกลียวเชียว
ฉันก็เลือกพี่ใบอยู่แล้ว
เออจ้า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 
ขอตุ๊กตาหน่อยสิตั้งใจ นะลมอะไร ลมอะไรอยู่ที่หู
หนีไปดูที่
โอ้
พ่อเองลูก
พ่อเหรอจ๊ะ
เองนี่ตัวหอมเหมือนกันนะ
พ่อเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้มาใกล้แบบนี้ได้ไงเล่า
กลิ่นน้ำมันเครื่องเต็มหมด
กูไม่ใช่ช่างซ่อม ไอ้จังไร
มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรล่ะจ๊ะ
นี่นี่มีคนมาหา
พี่ใบ
ไอ้จ๋า
ไปไหนมาจ๊ะเนี่ยหญิงน้อยรอตั้งนานแล้วนะ
ไอ้จ๋า
จ๋า
ไอ้อะ ไอ้อา ผีน้อยอะ
หญิงน้อยนะ ใบรักหญิงน้อยนะ
ยายอะ
มึงไม่จำเป็นมึงไม่ต้องเรียกชื่อเขาก็ได้มั้ง
รักหญิงน้อยเหรอจ๊ะ
นะ
เออเนี่ยมึงบอกกูเดี๋ยวกูบอกให้เสือกไปพูดเองไอ้วายเขาไม่มีความมั่นใจสิ
คือพี่ใบ หญิงน้อยเย็บตุ๊กตามาให้นะจ๊ะ
โอ้ยเยอะเจ๊ทุกตายเจ๊ตายเนี่ย
เย็บ
เย็บตุ๊กตา
เจ๊ทุกตายเหรอ
เออเขาไม่ถึงว่าเย็บ
เออ
ไม่ใช่ว่าอย่างนั้น
เจ๊น่ะ
ให้นะจ๊ะ
เหรอเจ๊อะ
ไปลุกรับรางวัลกันก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับที่ให้ความรักกับ น้องแน็ก น้องบลู
ขอบคุณ พี่หนุ่งหนิงนะเปิ้ลด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ นะครับ ขอบคุณครอบครัว เอ็น พี ด้วยนะครับที่ติดตามน้องโน่น้องปุย
ขอบคุณ แม่บางออนด้วยนะคะ
นะครับขอบคุณแม่บางออนนะครับ
ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะคะ
เอออ๋อนะครับอ๋อนะครับแต่เจ๊คือไหนกูครับมากครับ
ขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์มากๆนะครับ ขยันพูดซะไอ้เวร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณครอบครัว เอ็น ไอ เอ็น พี แม่ค้าจากตลาดไทยทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมเชียร์นะครับวัน
ขอบคุณแม่พินด้วยนะคะ
ครับ
นี้ได้ซื้อเก้าอี้ไปทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
ครับได้ครับ
จากเฉพาะครอบครัวเอ็น ไอ เอ็นพี นะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับอ๋อ
ไอ้ไอ้ครับ
โอ้ครับผม
ครับ อ๋อ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ไปนะแม่ของครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวมากๆ
ดีใจหรือเปล่า
ฉันก็ใบ
ไปแล้วเอาไปดู
เวลาคิดถึงหญิงน้อยก็ไว้นอนกอดนะ
หากเป็นหัวใจก็เหมือนเดิม
บ้าเหรอ
บอกสักคำคิดถึงพี่ไหม มอบดวงใจให้เธอเก็บไว้ ความรักเอ่ยที่เคยให้ไป
จริงเหรอ
ยัง เก็บไว้ในใจหรือเปล่า
ฝั่งทะเลไกลพ้นจะไป ยากเพียงใดไม่เคยเหนื่อยล้า คอยนับคืนนับวันเวลา
อยากไหมครับอยากนะ
วันไม่ว่าฟ้าดินคงช่วย
ฉันรักเธอที่สุดรักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดียว เข้าใจก่อนเถอะ
ถึงสายอะไรเที่ยว หนทางแสนเดียว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขาจะขวางกลั้น ฉันไม่ไหว หวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหา เธอ
ขอเธอจงโปรด มา ใจ ไม่ขอ รักใครนอกจากเธอ
เดินไปเพื่อ เดินไปซ้ายไปขวาเพื่อ
ไม่มีอะไร
พี่ใบน่ะ ชอบแหย่หญิงน้อยอยู่เรื่อยเลย
ไม่แย่เหรอ
รักหรือเปล่า คนนะ
เออ
ไว้ใจไม่ได้
ฉันรักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดี
โอ้
ยว
เน่าเน่าแล้ว ถึงสายพาไหลเชี่ยว หนทางแสนเปลี่ยว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขาจะขวางกลั้น ฉันไม่ไหว หวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหา เธอ
ขอ เธอจงโปรด มา ใจไม่ขอ รักใครนอกจากเธอ
นี่
เบาลงเลย
อ๋อ
เมื่อรักก็ใจในรัก
พี่ใบ
แม่ ไป เบาๆลูก เออ
ไปเอ้ย
จ๋า
คุณหนูเบาๆ
เอาแต่พองามลูกเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมาเห็น
ก็ เนี่ย
ต่อหน้าพ่อทำไมทำแบบนี้
เนี่ยออกเลยนะออกออกจากออกจากออกแล้ว
แกทำไม
แกะทำไมลูก
เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาทำไมอะลูก
ไม่หมีอ่ะหมีหมีเหนียวไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เอ็งไปบอกเหม็นกันแล้วอะ
เหนียวไม่เอาไม่เอา
เขาอุตส่าห์เอามาให้คนดูเขามีน้ำใจ
ไม่เอาโอ้โหแพงด้วยนะหมีด้วยแพงแพง
ขอบคุณคุณแม่ขาวนะคะ
เออ
หมี
เอ็งก็ไปพูดอย่างนั้นมันจะเหม็นได้ยังไงของเขาซื้อมาล่วงหน้าตั้งสองสามปี
เอาละจ้า
เอาลมเอาลมใช่ไหม
จ้า
ครับ ครับ คุณครับ
พี่ใบจ๋า
อ่า
อันนี้เป็นน้ำมนต์จากพระเดชคุณหลวงพ่อนะครับที่ทำผมลงมาท่านเพิ่งลุกหนีกันไปไหนครับเป็นน้ำมนต์จากพระเดชคุณหลวงพ่อนะครับ
หลวงพ่อ
พี่ใบ
ครับ
พ่อมาบ่อย
ถ้าพี่ใบรักหญิงน้อยจริงไปสู่ขอหญิงน้อยกับคุณลุงคุณป้านะจ๊ะ
เดี๋ยวรอ
ไม่ต้องห่วงลูกเดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการเองไอ้ใบ
จ้ะ
ไปกับพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปสู่ขอหญิงน้อย
แล้วเราเจอกันนะจ๊ะ
ตามคำมั่นสัญญา ให้เจ้าไป